สวัสดีครับวันนี้น้องคินของเราจะพาไปเที่ยวผักของยายโท เราจะไปดูกันครับว่ายายโททำอะไรบ้าง ดูหน้าตา มัคคุเทศก์น้อยของเราก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะครับเดี๋ยวพาคินจะพาไปดูสวนผัก นี่ครับเคนโด
บักบัก
เข้าทางไหนครับ
เอาเว้ย เข้าไปเลยเหรอเดี๋ยวดู
พี่ชีมาละ อันนี้ต้นหอมของคุณยาย ต้นหอมนะครับ กำลังลงผักชี อันนี้ผักชีครับ นี่ผักชี ไม่ใช่ ตอนนี้ น้ำขึ้น หลังจากฝนตก2 วันนะครับ กบในกระชังนะครับ กิโลละ90 บาทจนถึง120นะครับ ปีนี้เราจะทำนาปังกันนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะ อันนี้สวนละมุดนะครับ ความลึก นะครับของสระนี้อยู่ที่6 เมตร พื้นที่ที่เราจะทำนาปังในปีนี้นะครับ อันนี้อยู่ประมาณ2 ไร่ครับ ตอนนี้มีการเตรียมสูบน้ำเข้าสู่นา เราไถ เรียบร้อยแล้วนะครับไถ พื้นที่เกษตรกรรมนะครับ หลังจากทำนา ปังเสร็จ ก็จะเป็นการ ทำ ขุด ร่องน้ำนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงปลา ในส่วนของท้องนา ทำเนินนะครับ สำหรับเป็นแคมป์ แล้วก็ที่จอดรถนะครับ ถ้ามองดูรอบๆเราจะอยู่ จุดกลางนะครับล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ เส้นทางไปนานะครับที่ใช้ร่วมกันกับเพื่อนๆ เจ้าของที่นา อีกหลายๆเจ้านะครับก็เป็นถนน หินคุกอย่างดีนะครับ วิวด้านซ้ายเป็นวิว ยอดภูกระดึงนะครับ ตำแหน่ง ที่จะทำตรงจุดแคมป์นะครับก็สามารถที่จะมองเห็นวิวภูกระดึงได้อย่างสวยงามนะครับ พื้นที่นี้เป็นข้าวโพดนะครับ อันนี้ต้นสักคู่นะครับ ถึงแม้จะเป็นหน้าเดือนเมษายนนะครับอากาศก็ ยังมีความเย็นนะครับเช้าๆนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ 26 องศา ถือว่าอากาศดีนะครับในบริเวณ ภูกระดึงแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เราจะทำระเบียงยื่นออกมานะครับ สามารถที่จะกางเต็นท์ได้และมีห้องน้ำในตัวนะครับ จาก แหล่งน้ำห้วยลังไข่ คือใช้ ระบบปั๊มนะครับ แล้วเรามี ท่อนะครับสำหรับเปิดแล้วก็ ต่อน้ำลงเข้าสู่แปลงเกษตรนะครับ จุดที่2ก็เป็นจากสระนะครับ มีบ่อบาดาลด้านในแล้วก็สระนะครับซับ ปั๊มน้ำเข้าสู่ แปลงเกษตรเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำเราจะมาจาก3แหล่งนะครับ สำหรับบ่อน้ำครับเราก็เลี้ยงปลา มีปลาดุก ปลานิลปลาตะเพียน ปลาบึกนะครับ